สวัสดีพวกเวรทุกคนด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลน่าดูใครไม่ดูก็โคตรพลาดอย่างทีมชาติเบลเยียมกับทีมชาติโครเอเชียที่จะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างทีมชาติเบลเยียมนะคุณผู้ชมถือว่าทีมนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมจากยุโรปนะที่ทำผลงานได้ดีมากและก็มีฟอร์มที่น่ากลัวด้วยนะทั้งในรับและก็แนวรุกเลยบอกเลยว่าโคตรมหากาพย์เกมเนี่ยสถานแน่โครเอเชีย มากันต่อที่ทีมเยือนอย่างทีมชาติโครเอเชียนะคุณผู้ชมผลงานที่ผ่านมานี้แม้ว่าจะทำได้ไม่ค่อยเข้าตากองเชียร์สักเท่าไหร่แต่เกมเนี้ยดูแล้วนี่จะเป็นการลองทีมและก็ลองแผนใหม่ๆของโค้ชเขานะฮึยังไงก็สู้ไม่ได้เชื่อเหอะ แกได้ละโยงว่านะเบลเยียมน่าเชียร์กว่า เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปชิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็แอดมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เอส เอ นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลยก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด